ฮัลโหลทุกคน สุกี้ สิว่าสุกี้บ่ก็บ่แม่น มันเป็นอีหยังบุ ผัดเห็ดเข็มทองใส่หมู ใส่โหระพา ใส่ผักกาดขาวที่เหลือจากชาบูเมื่อคืน อร่อยมาก แซ่บแฮงพี่น้อง ผัดเองค่ะ ฟีลสุกี้แห้ง แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำจิ้มอะไรเลย มันเหลือจากชาบูเมื่อคืนก็เลยต้องเอามาเฮ็ดกินเนาะทุกคน อร่อยมาก ข้าวเหนียว ฮ้อน เป่าก่อน แซ่บ หิวก็ต้องกินนะคะทุกคน อย่าปล่อยให้เจ้าของหิว เพราะความหิวจะทำให้เราไม่สวย